สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆรู้จักพอลิเมอร์กันไหมคะ วันนี้พี่กาวจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับพอลิเมอร์กันนะคะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพอลิเมอร์กันนะคะ พอลิเมอร์คือสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ มีมวลโมเลกุลมาก ซึ่งประกอบด้วยหน่วยย่อยที่เรียกว่ามอนอเมอร์ มอนอเมอร์นี้อาจจะเป็นชนิดเดียวกันหรือว่าต่างชนิดกัน มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ พอลิเมอร์แบ่งได้หลายแบบตามเกณฑ์คือ หนึ่ง แบ่งตามชนิดของการเกิด สอง แบ่งตามชนิดของมอนอเมอร์ และ สาม แบ่งตามโครงสร้างของพอลิเมอร์ค่ะ เรามาดูพอลิเมอร์ที่แบ่งตามชนิดของการเกิดนะคะ คือ หนึ่ง พอลิเมอร์ธรรมชาติ คือพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น แป้ง โปรตีน เซลลูโลส และยางธรรมชาติ สอง พอลิเมอร์สังเคราะห์ คือพอลิเมอร์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น ไนลอน ดาคลอน และลูไซต์ ค่ะ พอลิเมอร์ที่แบ่งตามชนิดของมอนอเมอร์นะคะ คือ หนึ่ง โฮโมพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยมอนอเมอร์ชนิดเดียวกัน เช่น แป้ง พอลิเอทิลีน พี วี ซี สอง โคพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยมอนอเมอร์ต่างชนิดกัน เช่น พอลิเอสเทอร์ โปรตีน พอลิเมอร์ที่แบ่งตามโครงสร้างของพอลิเมอร์มี สาม แบบนะคะ คือ หนึ่ง พอลิเมอร์แบบเส้น สอง พอลิเมอร์แบบกิ่ง และ สาม พอลิเมอร์แบบร่างแห เรามาดูกันนะคะ หนึ่ง พอลิเมอร์แบบเส้น เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์สร้างพันธะต่อกันเป็นสายยาว โซ่พอลิเมอร์เรียงชิดกันมากกว่าโครงสร้างแบบอื่นๆ จึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวสูง มีลักษณะแข็ง ขุ่นเหนียวกว่าโครงสร้างอื่นๆ เช่น พี วี ซี พอลิสไตรีน พอลิเอทิลีน สอง พอลิเมอร์แบบกิ่ง เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ยึดกันแต่กิ่งก้านสาขา มีทั้งโซ่สั้นและโซ่ยาว กิ่งที่แตกจากพอลิเมอร์ของโซ่หลักทำให้ไม่สามารถจัดเรียงโซ่พอลิเมอร์ให้ชิดกันมาก จึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำ ยืดหยุ่นได้ ความเหนียวต่ำ โครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่าย เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ตัวอย่าง อย่างเช่น พอลิเอทิลีน ชนิดความหนาแน่นต่ำ สาม พอลิเมอร์แบบร่างแห เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์เชื่อมต่อกันเป็นร่างแห พอลิเมอร์ชนิดนี้มีความแข็งแกร่งและเปราะหักง่าย ตัวอย่างเช่น เบกาไลท์ เมลามีน ใช้ทำถ้วยชาม
Whoa, whoa,
เป็นไงคะน้องๆ พอจะรู้จักพอลิเมอร์กันแล้วนะคะ พอลิเมอร์นั้นที่แท้ก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ ถ้วยชาม หรือแม้แต่ปากกาที่เราใช้เขียนกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอสวัสดีค่ะ